นี่คือ Minecraft เอาชีวิตรอดที่ผมจะไปเล่นกับคุณแฟนผม เรามาดูกันว่าผมกับแฟนผมนั้นจะเล่นได้สักกี่วัน เริ่มต้นมากับวันที่ไม่มีอะไร มีแค่ต้นไม้อยู่ข้างหน้า และหลังจากนั้นไม่นานผมก็เพิ่งได้รู้ว่าข้างหน้าผมนั้น มันมี เอ็น พี ซี อยู่นั่นเอง ผมก็รีบวิ่งเข้าไปเผื่อผมจะหวังว่าข้างหน้านั้นมันจะมีอะไรให้ผมขโมยบ้าง แล้วผมก็ปล้นเตียงชาวบ้านตามสไตล์คนที่ไม่มีกินแบบผม พอเดินไปไม่นานผมก็เจอหีบอยู่อันหนึ่งซึ่งมันไม่มีอะไรเลย เกลือมาก ภาพมาตอนที่ผมกำลังขโมยฟางข้าวเลยแล้วกัน ผมคิดว่ามันน่าจะทำเป็นขนมปังได้ แล้วผมจะใช้ขนมปังนั้นในการเป็นอาหารในมื้อต่อๆไปของพวกเรา แล้วผมก็เอามาคราฟเป็นข้าว ซึ่งมันโคตรเยอะเลย และหลังจากนั้นผมก็มาขุดหินแถวบ้านเพื่อจะเอามาทำเป็น pickaxe หินใช้วันต่อๆไป และ pickaxe มันก็แตกคามือผมไปจนผมรู้สึกว่าหินเท่านี้แหละน่าจะพอแล้ว แล้วผมก็ได้ที่ขุดอันแรกของซีรีส์นี้ ซึ่งผมภูมิใจมากแหละ แต่ก็มีแอบตีแกะเล็กๆน้อยๆ แล้วมันก็ตายในที่สุด แล้วผมก็นอนหลับหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการตัดไม้และการขุดหินตั้งแต่วันแรก ตื่นเช้ามาวันที่สองนั้น ผมมีแผนว่าจะไปขุดหาเหล็กและพวกแร่ต่างๆ เพื่อจะเอามาทำชุดเกราะและของใช้ต่างๆในบ้าน แล้วผมก็มอบหน้าที่การสร้างบ้านให้กับคุณแฟนผม และนี่คือเหล็กก้อนแรกในซีรีส์ของพวกเรา ซึ่งผมภูมิใจมากๆ แต่ไม่มากเท่าไม้อะนะ และหลังจากนั้นผมก็โดนพี่เขียวนั้นโจมตีจากข้างๆ ซึ่งเอาผมตกใจไปเกือบตายเลยแหละ และหลังจากนั้นพวกคุณจะเห็นผมตี แล้วก็ตี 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 และหลังจากนั้นผมก็โดนคุณกระดูกนั้นยิงใส่ ทำให้ผมเกือบตายเลยแหละ แต่ดีที่ผมรอดมาได้ เพราะผมวิ่งหนีมันมา วิ่งอะนะ แต่ตัวเองก็หล่นนิดหน่อยอะ เกือบตายอะ และหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่นาทีคุณซอมบี้กับผองเพื่อนนั้นได้มารุมล้อมผมไว้ ซึ่งผมก็หนีออกมาได้นะ แต่ก็เกือบตายนั่นแหละ และหลังจากนั้นก็ตามที่ทุกท่านเห็นในวิดีโอเลยครับ ชิบหายละ แล้วผมก็ตาย
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
แล้วผมก็รีบวิ่งตามหาของที่มันตก ซึ่งผมก็เก็บทัน ความซื่อบื้อและความโง่ของผมนั้นก็บอกให้ผมโดดลงไป แล้วผมก็ตาย และรอบนี้ผมไม่พลาดแน่ ผมเอาชัวร์แน่นอนว่าผมรอด แล้วผมก็เจอของของผมที่ผมทำหล่นเอาไว้ แล้วผมก็มาเจอไดมอนด์ ซึ่งผมไม่มีที่ขุดเหล็ก ซึ่งผมจะขุดรอบๆไว้ก่อน เผื่อว่าหลังผมมีที่ขุดเหล็กผมจะได้มาขุดมันทีเดียวเลย แต่หลังจากที่ผมขุดไปได้ไม่นานนั้น ก็มีใครไม่รู้ยิงธนูมาใส่ผม
Hello guys, welcome to my my.
แล้วก็นอน เรากำลังจะเริ่มต้นสู่วันที่สาม ซึ่งวันนี้ผมก็จะไปลงถ้ำเหมือนเดิม จะไปหาเหล็กมาเพิ่มเติมและของใช้ต่างๆ โอ้ถึงแล้วสินะ หน้าถ้ำที่อาถรรพ์ที่สุด หวังว่าฉันจะไม่ตายนะ ถ้าลงไปในเนี้ย ใช่ครับ พูดไม่ทันขาดคำ มันสปอนต่อหน้าผมเลย แล้วผมก็โดนเพื่อนของพี่เขียวรุมสกรรม สภาพผมตอนนี้คือจะร้องไห้มากๆเลย แล้วมันก็ drop หมวกทองให้ผม หมวกไว้แลกในการเดินทางครั้งนี้ แล้วผมก็มั่นใจว่าไอ้เพชรที่ผมจะขุดนั้นมันจะมีมากกว่าหนึ่ง โอเค แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการขุดแร่ ผมรู้ว่ามันเบื่อเดี๋ยวผมตัดออกไปให้ และนี่ก็คือวันที่สี่ของการเริ่มต้น และวันนี้ผมจะไปหาแร่หินถ่าน ซึ่งบ้านเรานั้นแทบจะไม่มีเลย คือผมต้องรีบหาไว้ เผื่อไว้เผาของ ตอนนี้สภาพบ้านก็ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกระจกกับหลังคาแค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านของเรา และตอนนี้ผมถึงได้รู้ว่าการที่ผมมาช่วยแฟนทำบ้าน มันก็ไม่เลวเหมือนกัน เอากี่อันนะกระจก และของก็เต็มอีกแล้ว โอ้ น่าเบื่อ คุณจะสงสัยว่าแฟนผมหายไปไหน ใช่ครับ แฟนผมสร้างบ้าน และพวกคุณก็จะไม่ค่อยเห็นแฟนผมในซีรีส์นี้ ซึ่งเขาอยู่ในบ้านนั่นแหละ ส่วนผมก็อยู่ในถ้ำ ต้อนรับเช้าวันที่สดใสกับวันที่ห้า ซึ่งวันนี้ผมก็จะคัดชุดเกราะให้ผมกับแฟนใส่ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าตัวเองมีออร่าขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ถ้าใส่ชุดเกราะแบบนี้ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปนั้นก็โดน creeper ระเบิดใส่ ซึ่งมันกลายเป็นรูโบ๋มากๆเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามที่จะมาดูแฟนทำบ้าน เราจะเอาชุดเกราะให้นาง ซึ่งมันน่าจะไม่สนใจหรือนางไม่เห็นยังไงก็ไม่รู้ นี่จะจะ มันจะเอาของให้มานี่มานี่ ตามที่วิดีโอที่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าวันที่วันที่หกตอนนี้แฟนก็เอากระจกมาใส่บ้าน แล้วก็กำลังจะเริ่มทำหลังคา ผมคิดว่าผมอยู่เฉยไม่ได้แล้วแหละ ผมต้องไปตัดต้นไม้ช่วยแฟนซะแล้ว ก็มีแอบฆ่าวัวอยู่ข้างทางบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาขัดขวางภารกิจของเรา โอ้ว้าวผมเป็นของดี ต้องขุดตะมันซะแล้วแหละ เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยมีเลยของแบบนี้ ก็ควรจะสงสัยกันแน่นอนว่า แต่ได้หินถ่านมันหายากยังไง ใช่ครับ ผมไปหาในถ้ำ มันแทบจะไม่มีให้ผมเลย โอ้ น้องบ๊อบบี้ คิดถึงน้องจังเลย มาให้กอดหน่อยมา อืม โอ้ยโอ้ย มันขี่มากับพ่อมันนี่หว่า ตาย ตาย เอา เอา วิ่งไปไหนนี่ เอา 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 มาขึ้นไอ้นี่หรอ นี่ นี่ ตาย นี่ นี่ ตายเรียบร้อย รีบๆกลับบ้าน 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 หลอยแม่งเลย นอนแล้ว นอน อ่า ตีแล้วไม่เดี๋ยว เฮ้ย เบบี นอนไม่ได้ชิบหายแล้ว monster ใกล้บ้าน สวยแล้วกู เออ ผมนอนได้สักที ในที่สุด ตื่นเช้ามาก็เจอหน้าคุณแฟน และวันนี้ผมก็ลงถ้ำเหมือนเดิม เพื่อที่จะหา แร่เพชรกับแร่ทอง ว้าว เพชร หวังว่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะ อีกแล้ว น่าเบื่อ ว้าว เพชรอีกแล้ว หวังว่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะ เฮ้ย สองก้อน แค่เนี้ย เฮ้อ น่าเบื่อ หลังจากที่ผมเดินกลับบ้านนั้น ผมก็เจอพี่เขียวสปอนดักหน้าผมเลย โอ้ย อะไรจะซวยมากขนาดนี้เนี่ย มีแวะมาจุ๊บแฟนด้วย มั่ว แล้วก็นอนหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันอีกแล้ว วันนี้วันที่เก้า ผมมีแผนจะไปลงเหมือง ไปหาออกซิเดียนเพื่อจะมาทำประตูนรก แล้วเราจะไปนรกกัน ว้าว เราเจอแล้ว แล้วก็วางน้ำลงไปเลย แล้วทีนี้เราก็ขุด เสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมาทำประตูนรกกันเลยทุกคน โอเค หาพื้นที่ก่อน ใช่แล้วทุกคนจะงงว่าเราโผล่วันที่เก้าได้ยังไง แล้ววันที่แปดหายไปไหน ซึ่งวันที่แปดนั้น ผมลืมอัดครับทุกคน ใช่ ผมเล่น ไปจนจบวัน แล้วผมก็ลืมอัด มันเลยทำให้ผมต้องมาอัดวันที่เก้าเลย นั่นก็คือวันสุดท้าย ที่ผมจะมาเล่นซีรีส์นี้กับแฟน และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือการที่ผมมาเล่นสนุกกับแฟนผม ซึ่งมันไม่มีอะไรทำแล้ว มันจะจบแล้ว ผมก็มาหาเดินเล่นใน Nether ซึ่งแฟนผมก็ตกใจมากเพราะนางไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ผมก็พานางไปสำรวจนู่นนั่นนี่ ซึ่งไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ น่ารักไงดูดิ น้องไม่ทำร้ายเราด้วย ตัว
อุ้ยอ้าอ้าไอ้ไอ้เฮ้ยอ้า
ตัว ตามแล้วแหละครับท่านผู้ชม แฟนผมตาย แล้วผมก็ต้องเก็บเอาไว้ให้นางแล้ว
อ๋อไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมไอไออ้วนๆใช่ไหม
ไอ้ตัว มึงดูนี่ดิ มึงดูนี่ดิ มึงมาดูนี่ดิตัว <laughs>
เฮ้ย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 
นั้นแต่ครับท่านผู้ชม ผมขำอยู่คนเดียวแฟนผมเขาไม่ขำด้วย แล้วเขาก็พาผมไปทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อ้าว
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ มันยกพวกมาตีมึงหมดบ้านเลย
อ้า ว
ก็อย่างนั้นแหละครับวันสุดท้าย มันไม่มีอะไรให้เราทำจริงๆ เราก็เลยมาหาเล่นในนรก แล้วผมก็เห็นพระอาทิตย์ที่ใกล้กำลังจะตกดิน ผมก็เลยทำตัวเศร้าๆ <laughs> แล้วแล้วก็เหลืออย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะทำในซีรีส์นี้ คือการไปตบกับพวก monster โดยใช้ที่ขุด โอ้ย มันจบแล้วแหละ เพียงแค่เรานอนไป ตื่นเช้ามามันก็จบแล้ว ขอบคุณที่รับชมผมนะครับ บ๊ายบาย